ก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ลุงของเก่าจะพาพี่น้องมาตามกันนะครับตามธูป ขอพรปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลและโลกนี้ จงดลบันดาลให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับก็มาติดตามนะครับ จง ได้รับโชครับลาภนะครับได้โชคลาภกันนะครับพี่น้องลุงก็จะพาพี่น้องมา ตามกันนะครับ ก็จุดธูป เสี่ยงทายนะครับดอกนี้เล่มนี้นะครับขอพรปู่ด้วย ลุงก็จะขออธิษฐานนะครับ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังปสิทธิเมพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆัง พุทธบูชามหาเตตวันโตธัมมบูชามหาโภควโห อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิโยหิติ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สามีจิปฏิปโนภคุโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิศิลสะอหังเตสังธัมมันจะสังฆจาตะเลนะนามามิหังนมากาลานุภาเวนะเวนัสเมนตุ ยันทุนิมิตังวมังกลัญจโยจามนาโปสกุณัสสะโทปาปะกโห ทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะเวนะสเมนตุ ยันทุนิมิตังอวมังกลัญจโยจามนาโปสกุณัสสะโทปาปะกโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะเวนะสเมนตุ ยันทุนิมิตังวมังกลัญจโยจามนาโปสกุณัสสะโทปาปะกโหทุสุปินังกันตังสังฆานุภาเวนะเวนะสเมนตุ ขอข้าแด่กายวาจาจิตังอหังวันทาองค์มหาลาโภปปู่ศรีสุโธปูเชมิ กายวาจาจิตังอหังวันทาองค์มหาราชินีแม่ศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิ จงดลบันดาลลงมาสิ่งสถิตนะ ผู้ข้าลุงของเก่าสามชัยมือนี้ ขอเป็นโค้งสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็คือมืออื่น วันที่หนึ่งเมษายน อ่าหกสี่อ่าเมษาหกสี่ ขอดลบันดาลให้ เอฟ ซี พี่น้องจงร่ำรวยทุกท่านทุกคนผู้เข้ามาติดตามขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเถิดสาธุ ดูขอเสี่ยงทายด้วยธูปดอกนี้ขอให้สามตัวเด็ดให้ออกตาม ที่ ลุงของเก่าได้ขอด้วยเถิดสาธุด้วยองค์พ่อองค์แม่ เทพเทวดาฟ้าดินก็ดีนะครับ ขอเด้อปู่เด้อ ออกมาให้เด็ดๆให้พี่น้องได้ กันทั่วหน้าเด้อมื้ออื่นนี่สามตัวบน หรือสองตัวล่างก็ดี องค์ปู่จงลงมา บันดาล ให้ เพจของ ของเก่าเข้ามาเบิ่งหลายๆแล้วก็ขอให้ ได้ทั่วหน้ากันทุกผู้ทุกคนด้วยเถิด สาธุ ครับจะพาพี่น้องมาตามกันนะครับนี่นะครับพี่น้อง ขอพรปู่แล้ว นี่นะครับคอยชมไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ท่านทุกคนผู้เข้ามาติดตามด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ จะพาพี่น้องมาตามกัน ด้วย ธูปขอพรปู่ แม่ย่าขอให้ได้สามตัวเด็ดๆก็แล้วกันนะครับไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิดนะครับ และสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ ก็มาติดตามก็ดีนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยทุกท่านทุกคนก็แล้วกัน รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับตัวเลขจะเป็นตัวไหนอย่างไร มาลุ้นกันไปนะครับ เดี๋ยวใกล้จะจบก็ค่อยเข้าไปดูใกล้ๆกันแล้วกันนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยทุกท่านทุกคนนะครับก็มานะครับจะได้ดูกันจะๆนะครับ ลงให้ก็เพื่อแนวทางแบ่งปันนะครับเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ มาลุ้นกันไปเห็นหัวแล้วนะครับไม่รู้จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้นะครับ พวกก็มา มาลุ้นกันไปนะครับพี่น้อง ดูกันจะๆเลยนะครับ เป็นตัวไหนอย่างไรก็มาตามกันนะครับจะเป็นเลขเก้าหรือเลขศูนย์นะครับก็ดูกันเอาเองพี่น้อง ลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พาพี่น้องมาตามกันจะๆนะครับดูที่ธูปด้วยนะครับ เอฟซีพี่น้องนะครับก็มา ลุงของเก่านะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ หาซื้อกันเองนะครับไม่ปักหมุดนะครับใช้ความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ปู่จะให้ตัวไหนอย่างไรก็ดูกันเอาเองนะครับ คลิปแรกและคลิปสุดท้ายนะครับมีประโยชน์หรือไม่นะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับคืนนี้ ขอทุกท่านผู้เข้ามาติดตาม ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมาลุ้นกันนะครับจะตรงใจพี่น้องหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ดูกันเอาเองนะครับฝากไว้ที่แนวทางก็แล้วกันนะครับ เป็นสองตัวแล้วนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ จะเป็นตัวไหนอย่างไรต่อไปนะครับรอลุ้นกันนะครับไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับขอพรปู่ให้แล้วนะครับ เห็นเก้าเก้านะครับ ตามที่ลุงเห็นนะครับพี่น้องเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ เก้าเก้าจริงๆนะครับ จะเบิ้ลหรือไม่นะครับวิ่งเก้ารูดเก้านะครับพี่น้อง เราลุ้นตัวที่สามนะครับขอให้เป็นสี่นะครับ ลุงชอบสี่นะครับหรือสามก็ได้นะครับ เป็นสามเป็นสี่เป็นห้าจะเป็น เจ็ดก็ได้นะครับเก้าเก้าเจ็ดหรือไม่นะครับ เป็นห้าหรือไม่นะครับ เก้าเก้าห้า เป็นเหมือนคลิปแรกที่จอมปลวกหรือไม่นะครับ เป็นเก้าสามห้านะครับ เก้าห้าสาม ที่จะเป็นเก้าเก้าห้าหรือไม่ อย่างไรนะครับไม่ทราบได้ มาลุ้นกันนะครับโผล่หัวขึ้นมาตัวที่สามแล้วนะครับพี่น้อง โดยความเชื่อส่วนตัวนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ลงด้วยนะครับถ้าชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านพี่น้อง ไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิดนะครับและสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับฝากไว้เพื่อหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันลงมาเป็นเก้าเก้าห้านะครับ ตัวเด็ดเน้นให้แล้วนะครับฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ด้วย ท่านนะครับก็มาติดตามในคืนนี้ ขอให้พี่น้องจงโชคดีสำหรับวันพรุ่งนี้ รอลุ้นกันนะครับ สำหรับ ท้ายคลิป พาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ธูปเสี่ยงทายนะครับความชอบส่วนตัวนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยแนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ตัวเลขที่เห็นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ จอเด็ดเน้นให้ก็ประมาณนี้นะครับฝาก เอฟ ซี นะครับจะเข้าสูตรหรือเข้า ธูปเสี่ยงทายนะครับ ไม่ ทราบได้นะครับรอลุ้นกันสำหรับวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกัน ลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ พี่น้องผู้ก็มาติดตามนะครับ ขอทุกท่านจงโชคดี สำหรับ วันนี้ก็ให้นอนหลับฝันดีก็แล้วกันนะครับพี่น้องผู้เข้ามาเก้าเก้าห้านะครับ ที่ธูปเสี่ยงทายขอพรปู่ให้แล้วนะครับ พี่น้องคงจะได้เห็นกันแล้วนะครับ เก้าเก้าห้านะครับตาม ที่ลงว่าไว้นะครับ ผมชอบส่วนตัวนะครับส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ พาพี่น้องมาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับ พรปู่ให้แล้วนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่แนวทาง ครับพี่น้อง ได้เห็นกันจะๆนะครับ นี่ครับสำหรับตัวเลขนะครับแนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับขอพรปู่ ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาท่านให้ ธูปเสี่ยงทายประมาณนี้เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ เป็น เก้าเก้าห้าหรือห้าเก้าเก้า หกหกห้าหรือห้าหกหกนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ท้ายคลิปนะครับขอพี่น้องเข้ามาจงโชคดีนะครับ สำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ